สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios เราจะมาเมาส์เรื่องหนังของค่ายโซนี่กันบ้าง มาดามเว็บนะคะ ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนใช่ไหม เพราะสไปเดอร์แมนเองเนี่ย รายได้มันแบบถล่มทลายถล่มทลายนะคะ แล้วโซนี่ถือว่าเป็นแบบได้เครดิตใหญ่ไปนะสำหรับสำหรับหนังสไปเดอร์แมน No Way Home นะคะ เพราะว่านี่ค่ะคนนี้นะคะ น้องทอมนะคะ ตอน casting ยังน่าละอ่อนอยู่เลย แต่ในที่สุดนะคะโซนี่เขาสามารถรวบรวมจักรวาลมาได้นะ ลากคนเก่ามานะคะ ฟินกันเลยทีเดียว คือรายได้มันแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามีโปรเจกต์อะไร เขาก็ต้องรีบให้เรารู้นะคะ เราจะได้แบบตื่นเต้นตื่นเต้นกันนิดนึง เพราะว่าของเขาเองเนี่ย ก็มีไอ้นี่ด้วยนะ เวนอมนะคะ อุ๊ย พี่ออมลืมลบคำว่าโบนัส ขอลบคำว่าโบนัสออกก่อนนะคะ อ่ะ เวนอมก็เพิ่งผ่านไป จริงๆ เวนอมเองนะคะ เขาก็มีการพยายามที่จะโยงมาในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู เหมือนกัน อันนี้ภาคสองเองเนี่ยก็ได้ไป ห้าร้อย กว่าล้านใช่ไหม ห้าร้อย ห้าศูนย์หนึ่ง ไม่ขี้เหร่เลยนะคะสำหรับโซนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมแหย่ เพราะว่าสิ่งที่เขามีค้างท่ออยู่นะคะ หนังค้างท่อของโซนี่เองก็คือ มอร์เบียส ซึ่งเรื่องนี้เองก็เลื่อนฉายไป ตอนแรกก็ฉายมกราใช่ไหม ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ มาฉาย เมษานะคะ หนึ่งเมษา ไม่รู้ว่ายังมีคนรอดูกันอยู่หรือเปล่า แต่เขาก็มาแย่ก่อนว่า เฮ้ย จักรวาลของโซนี่เองเนี่ย มันยังมีไปต่อนะคะ เขาได้ Dakota Johnson มาค่ะ ชื่อเสียงคือ Fifty Shades of Grey นะคะ เป็นหนังแบบเซ็กซี่มากเรื่องนี้ แต่จริงๆอ่ะ แวบแรกที่พี่ออมรู้ว่าเขาแบบอยากจะให้นางมาเล่นเป็นมาดามเว็บนะ แล้วภาพพี่ออมมาดามเว็บในหัวเนี่ย คือจะแก่หน่อยไง แล้วก็นึกถึงหนังที่เขาเล่นแบบซัสปีเรียนะคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้เองมันแบบ มันประหลาดมากอะแต่พี่ออมชอบมากนะ คือนางสามารถเล่นแบบอาจจะแบบเซ็กซี่ได้ หลอนได้ แต่ว่าเรายังไม่รู้ไงว่าเขาจะแบบปรับเปลี่ยนไปในเวอร์ชั่นไหนนะคะ เวอร์ชั่นคาซานดรานะคะ คนแก่ที่เป็นอัมพาตเนี่ย แต่สุดท้ายก็มีมาเดินได้ด้วยนะ หรือว่าจะเป็นแบบ เด็กรุ่นรุ่นหน่อย คือมันก็ไม่รุ่นมากนะ แต่ก็คือวัยแบบวัยปกติ เดินเหินได้ปกติมีพลังแต่ว่าตาบอดนะคะ จูจูเลียคาร์เพนเตอร์ ทางบ้านอยากเห็นเวอร์ชั่นไหน แต่ส่วนตัวพี่อมอยากเห็นเวอร์ชั่นแก่ว่ะ คืออยากให้เป็นแบบ origin story นึกออกไหม ดูจูเลียนะคะ คือก็ดูแบบ Daredevil อะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหม แต่พี่อมรู้สึกว่าเวอร์ชั่นแก่มันดูแบบดูน่ากลัวมีแบบ แต่ก็เข้าใจได้นะ ถ้าสมมตินางขยับไม่ได้ <laughs> แล้วมันจะเล่นหนังอะไรยังไงนะคะ อยากได้เวอร์ชันหลอนไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่า พลังนี้เองนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นมีมีมีความเป็นพลังจงพลังจิตด้วยใช่ไหมเพราะติดใจนางจาก Suspiria นะคะ อยากเห็นแบบหลอนๆนะคะ คุณทริปปี้เบบี้บอกอยากเห็นเวอร์ชันแก่เหมือนกันครับ อยากให้เล่นผู้ชักใยพลังแมงมุมใน multiverse เหรอคะ กลัวว่าพอทำแนวเป็นแบบจูเลียนะ มันจะเหมือนแบบอิเล็กตราทำไมไม่รู้นึกถึงแบบย้อนยุคขนาดนั้นก็ไม่รู้นะคะ ก็คือไม่ใช่เลยหรอกหนังของหนังของโซนี่เองเนี่ยในบางครั้งมันจะมีอารมณ์ความเชยอยู่เล็กน้อยไง อย่างอย่างเวนอมเองที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมีอารมณ์เชยอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะ มอร์เบียสนี่หนังเรายังไม่ได้เห็นใช่ไหมแต่พี่อมก็รู้สึกถึงอารมณ์เชยไง กลัวว่าถ้าจะทำเป็นแนวแบบจูเลียคนนี้นะคะ มันน่าจะดูเชยหนักอะ่ะ คือถ้าทำดีมันก็ดีไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าไม่ดีเนี่ย อืม มันก็น่าคิดนะคะ อันนี้อันนี้เป็นข่าวทางการใช่ไหมของดาโคต้าเนี่ยนะคะ แต่ว่ามีคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นเป็นข่าวลือนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าตอนแรกเนี่ยโซนี่เสนอไปให้เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะคะ แต่ว่านางไม่เอานะคะ ก็ต้อง ขอบคุณด้วยนะคะ <laughs> ให้ให้ดาโคต้ามาดีแล้ว แบบนี้ก็ดีนะคะ พี่อมอยากให้นางเกิดมากจากเรื่อง Suspiria ใครยังไม่เคยดูนะคะ ไปดูไปดู Suspiria เพราะพี่อมรู้สึกว่าใช้ได้นะ มันประหลาดดีชอบหนังประหลาดประหลาดนะคะ ถ้ามาในลุคเรื่อง A Bigger Splash คือสะดุ้งมากเผ็ดสุดเหรอ คืออะไรอ่ะ ไหนขอขอส่องดูนะคะ A Bigger Splash ใช่ไหมดาโคต้าใช่ไหมขอดูลุคหน่อย อืมหือ คิดว่าโซนี่เขาจะทำแบบเซ็กซี่ไหม พี่อมว่ามีสิทธินะ ไอ้แบบแก่ๆ งักๆ หลอนๆเขาเขาจะเสี่ยงไหมอ่ะเขาอาจจะไม่เสี่ยงนะคะ เขาอาจจะทำเป็นแบบรุ่นๆ แต่คืออันนี้ไม่ค่อยอยากให้ดีใจไปเร็ว เพราะว่า <laughs> จริงๆของทางโซนี่เองเนี่ยชอบประกาศเยอะมาก อันนี้โปรเจกต์นะคะ โปรเจกต์ที่โซนี่เคยจะแบบประกาศประกาศมาใช่ไหมไอ้ มอร์เบียสอะไรคงได้เห็นนั่นแหละ Spider-Verse ได้เห็น Sinister นี่ก็ยังไม่รู้นะคะ Night Watch ก็บอกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ อันนี้มามี Kraven อีก Kraven นี่ไอ้นี่เล่นนะ Quicksilver ของของ เอ็ม ซี ยู นะคะ มีแจ็คพงแจ็คพอตแล้วจำได้ไหมที่บอกว่า Black Cat จะให้น้องจอย น้องจอยของพี่ออมเล่นน่ะ ก็คือข่าวมันก็เยอะนะคะ จริงๆมันมีไอ้นี่ด้วยเขาบอกว่าจะทำเป็นแบบ Spider Woman ที่โอลิเวียไวจะมากำกับนะคะ ซึ่งโอลิเวียเองเนี่ย พี่ออมชอบนางมากนะคะสำหรับพี่ออมเขาจะเป็นด็อกเตอร์ thirteen เสมอนะคะ ใครเคยดูบ้าง House นะคะ ซีรีส์นี้พี่ออมชอบมาก อ่านางเซ็กซี่ดีนะคะ แล้วก็กำกับ Booksmart ด้วยไม่ใช่อะไร แต่ว่าโปรเจกต์นั้นเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ไอ้นี่เหมือนกันนะ Spider Woman คือ โปรเจกต์เยอะมากนะคะ แล้วไหนจะ Black Cat น้องจอยพี่ออมอีกใช่ไหม แล้วตอนแรกบอกจะทำ Silver Sable ด้วย แล้วจะทำแบบ Jackpot อีก Silk อีก คือกี่ตัววะเนี่ย งงนะคะ กลัวไม่ได้เห็นไม่ใช่อะไรหรอกนะ คุณธวัชชัยบอกว่าหมอเทอร์ทีน คนนี้สุด love เลยนะคะ จริงๆนางเล่นในนี่มาก่อน อ่า ดี โอ ซี นะคะ ใครเคยดูบ้าง ชอบมากเหมือนกันนะคะ คุณคิงเจบอกว่ามีประกาศแต่ทำจริงๆสักกี่เรื่องนะคะ เขาก็ต้องดูลาดเราด้วยแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ของ Box Office เองนะคะ ในตลาดหนัง ที่มันกลับมาหวือหวา ฟูฟ้า คลึกคลักมากเนี่ย พี่อ้อมว่ามันเป็นเพราะว่า Spider-Man ให้อารมณ์ fan service อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยถึงพันล้านตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ หนึ่งจุดเจ็ด ป่ะ เบอร์ไวนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ คือมันทะลุพุ่งปรี๊ด แต่ว่าหนังอื่นๆเองนะคะ อย่างเวนอมเองพี่อ้อมก็ถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหม แต่ว่ารายได้มันก็อยู่แบบ ห้าร้อย อะไรแบบเนี้ย แล้ว แล้วถ้าจะทำอะไรที่แบบ แหกเกินไปก็ Box Office อาจจะน้อยอีก นึกถึงพวก Suicide อย่างเงี้ย Bird of Prey หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไป ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่า แต่ว่าโปรเจกต์อะเท่าที่ออกมาเนี่ย อยากดูอันไหนกันคะ มีทั้ง Kraven ใช่ไหม อ่า มาดามเว็บอันนี้นะคะ หรือว่ายังอยากจะเห็น Black Cat กัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ย น่ารักมาก มีน้องจอย ยังไงก็ได้อะนะ ขอให้ดีแล้วกัน ขอให้มันแบบ น่าสนใจ ทำอะไรให้มันมีจุดขายนะคะ แต่จริงๆอ่ะ เรื่องจุดขายก็พูดยากเนาะ มันเราไม่มีวันรู้เลยว่าอันไหนมันจะเกิดหรือไม่เกิดนะคะ มาดามเว็บนะคะ ต้องมาดูกันต่อไปนะคะ แต่พี่อ้อมอยากดูเรื่องนี้เหมือนกัน คือถ้ามีเงื่อนไข ถ้าเขาจะทำมาแบบเวียเวียประหลาดประหลาดแปลกๆ เออ อย่างเงี้ย รู้สึกว่าน่าดู มันมีจุดขายบ้างไง แต่ถ้ามันจะเป็นแบบว่าเป็นสาวยุครุ่นใหม่ คูคูนึกถึงแบบ Trinity ใน Matrix คือกลัวมันจะซ้ำ กลัวมันจะ นึกออกไหมกลัวมันจะเชย <laughs> พี่อ้อมอยากให้เขาทำประหลาดไปเลยนะคะ คุณ เซรามาดามเว็บความสามารถเหมือนสไปดี้ไหมครับ อันนี้มันเป็นพลังจิตใช่ไหมมันไม่ใช่เว็บแบบ actual ของมาดามเว็บเองเนี่ยจะเป็นพลังเหมือนกับจิตจิตหน่อย แต่ว่าของตัวละครอื่น อย่างเจสสิก้าดรูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าซิลค์เองนะคะ ซิลค์คนนี้นะคะ เหมือนกับสไปเดอร์แมนถูกไหม คุณลามูไรนะคะ มาดามเว็บเป็นคนตาบอดมีพลังหมอดูนะคะ พลังหมอดูนึกถึง นึกถึงในเรื่องไอ้นี่ไหม Minority Report อะที่แบบเป็นคนอย่างรู้อะไรแบบเนี้ย พี่อมเห็นอยู่ในเกมด้วยใครเคยเล่นเกมบ้าง พี่อมดูคลิปของมาดามเว็บที่อยู่ในอยู่ในเกมอะไรต่างๆ แล้วสไปเดอร์แมนแบบเธอรู้อนาคตได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็ก็ไม่เชิงอย่างนั้น อะไรลักษณะนี้นะคะ แต่อยากให้ทำอะไรแปลกๆเนาะคุณธรรมทัศน์นะคะ thank you มากๆ คนนี้คอยให้ข้อมูลพวกในแง่มุม comic บ่อยๆนะคะ บอกว่าคนแรกพลังเหมือนมี Web of Life คนอนาคตสไปเดอร์แมนมิติต่างๆ แล้วดูอนาคตส่งพลังให้จูเลีย ที่เป็นสไปเดอร์วูแมนคนที่สองนะคะ จะมียิงพลังงานออกมานะคะ ก็จะไม่ใช่แบบเป็น physical web นะคะ thank you มาก ๆ เลยพี่อมอยากเห็น Spider Spidey คนไหนใน Across the Spider-Verse ครับ อยากเห็น Petra Parker เหรอคะ Spider Girl ตัวแปรเวอร์ชันผู้หญิงของปีเตอร์จำไม่ได้ว่ามีใน comic ไหม แต่ในแอนิเมชันมีนะคะ จริงๆตัวเก่าๆ เรายังรู้จักไม่หมดเลยนะ ตัวผู้หญิงญี่ปุ่นก็น่ารักนะคะ ไปถึงในในในภาคแรกนะคะ ถ้าอยากเห็นอยากเห็นเฮลี่อ่ะขอร้อง อ่ะช่วงนี้ช่วงโบนัสนะคะ ขอเปิดคำว่าโบนัสไปก่อนนะคะ ใครอยากถามอะไรถามมาได้เลย แต่พี่อมว่ามีแววที่จะแบบ คือถ้าเสียงตอบรับมันไม่ดีนะ มันอาจจะหายหายไปก็ได้ อันนี้ข่าวปีอะไร สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมยัง Kraven the Hunter เนี่ย ตั้งแต่ไหนอะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีที่แล้วนะคะโอลิเวียไวนะคะ ก็ สองพันยี่สิบ คือทุกปีเขาจะต้องมาแบบ มาบอก ข่าวสารว่าจะมีไหมนะคะ ใน สองพันสิบแปด จะทำ Silk ทำแจ็คพอตนะคะ แล้วก็ Night Watch นะคะ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีแบบ Black Cat and Silver นะคะ แต่อันนี้ก็คือเข้าใจแหละ เพราะว่าใน ธุรกิจบันเทิงใช่ไหมบางครั้งก็ต้องมีการแบบโยนหินถามทางดูว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาจะว่ายังไง หรือว่าบางคนก็ใช้เป็นแบบ แท็กติกการเจรจาอะไรก็ไปลักษณะนั้นนะคะ แต่เอาเหอะถ้าจะมา มาได้เลย คือตอนเนี้ยอยากให้มีอะไรกระชุ่มกระชวยบ้างนะคะ เพราะจริงๆ ไอ้ที่ค้างท่ออยู่นี่ก็ไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยเท่าไหร่นะคะมอร์เบียสนะคะ ที่สนใจเดือนเมษมากกว่าเดือนพฤษภาหมอแปลกนะคะ สนใจ เอ็ม ซี ยู มากกว่า Sony นิดนึงนะคะ คืออยากให้มีซูเปอร์ฮีโร่เยอะๆก็ดีเหมือนกัน มันจะได้แบบมาแข่งขันกันใช่ไหม แต่ไม่อยากให้แบบรีบปั๊มออกมา เพื่อที่จะมีproduct ขายอะไรอย่างเงี้ย product copy ขายรู้สึก กลัวจะจะเบื่อไปนะคะ รอกัปตันคาร์เตอร์มาในหมอแปลกสองเลยเหรอคะ จะมีใน What If มาหรือเปล่านะคะ ถ้าเอาพวก What If มาคนจะได้เลิกตีกันสักทีว่ามัน canon ไม่ canon นะคะ อยู่ในขอบเขตของ Live Action อยู่ ถ้าอย่างแบบ Doctor Strange นะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเวอร์ชันใน What If นะ จะดีใจมาก เพราะว่าสกาโจพี่อมเขาจูบปากกับดิสนีย์แล้วใช่ไหมเพื่อเราจะได้เห็นแนทแบบ variant อื่นนะคะแนทใน พี่อ้อมชอบมากเลยแนทในใน What If นะคะ ใครได้ดูกันบ้าง What If What If นี่ก็เรตติ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คุณอมรินทร์บอกว่ามาดงซอกจะกลับมาเป็นกิลกาเมชอีกเหรออยากให้มานะคะ ข่าวของเกาหลีเขาลงไว้ใช่ไหมว่ามีคิวถ่ายอีก แต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องไหน ข่าวที่เขาออกมาในแหล่งของเกาหลีอันนั้นเนี่ย มันเป็นแบบเชื่อถือได้ไหม มันมีเหมือนหลายสื่อถ้าของฝรั่งถ้าออกถ้าเรารู้เลยว่าถ้ามันมาจาก We got it cover เนี่ย โอ้โห มันอาจจะไม่ใช่ว่ะ <laughs> อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นที่นั่นที่นี่ ต้องถามคนที่ตามเกาหลีนะคะ ว่าจริงไหม ไอแหล่งข่าวอันนั้นนะคะ แต่ก็น่าสนใจนะ ถ้าจะเอากลับมา เพราะว่ารู้สึกว่า Eternal เองนะคะเขายังไม่ได้ประกาศภาคสองเลยใช่ไหม แต่เรารู้ว่ายังไงตัวละครเนี่ย มันก็คงจะต้องมีกลับมาต่อนั่นแหละ เขาก็ปูไว้เยอะนะคะ อุตส่าห์ดึง pop star turn actor มา ก็หวังว่าจะได้เห็นกันอีกนะคะ จะบอก Eternal นะ พี่กิฟดูใช่ไหมดูไม่จบ พี่กิฟบอกเบื่อมาก <laughs> คือถ้าเป็นแบบ casual casual fan นี่เขาก็จะเฉยๆกับ Eternal นะคะ แต่อย่างน้อยก็ทิ้งทิ้งตัวละครไว้แล้วกันนะคะ คุณจิววงศ์บอกกลับมาเถอะ friend zone มาห้าห้าพันปีแล้ว รู้สึกว่าของของ Marvel นี่เขาชอบ friend zone กันใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแบบว่าตีน่ากับกิกาเมชใช่ไหมคะ ไอ้นี่ด้วย Black Widow พี่ยังเพิ่งย้อนกลับไปดู Black Widow Black Widow ก็ friend zone เพื่อนเช่นกันนะคะ คุณวิลเลียมบอกว่าหมอแปลกสองใครจะมาบ้างครับ เห็นว่าจะมากันหลายคน พี่อมว่าดิสนีย์เนี่ย อาจจะเริ่มระแวงในทิศทางที่ตัวเองเดินทางมา จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ คือไม่ใช่แค่แบบมาเวลเองนะ เพราะมาเวลเนี่ย หลังจากแผ่วมาในแง่รายได้ใช่ไหมคะ ทั้ง Black Widow แล้วก็ Eternal Shang-Chi อะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มแผ่วลงมาหมด แล้วอันเนี้ย Doctor Strange ก็เลยแบบจัดเต็มแก้เต็ม เขาจะอัดอะไรมา ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่านึกถึง Star Wars Star Wars เนี่ย คนก็เริ่มจะแบบ lose faith เพราะดราม่ามันเยอะ แล้วดราม่าเองคนนู้นโดนไล่ออกคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็กระทบต่อต่อหนังเขาด้วย เพราะฉะนั้นใน Book of Boba Fett นะคะ เขาก็เลยแบบจัดเต็มมาเลยอะสุดยอดอะคือแบบโคตร fan service อะไรที่อยากเห็นก็ได้เห็น มาเวลจะทำสูตรนี้เหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าดิสนีย์เหมือนกันใช่ไหมล่ะ แล้วก็ดูเหมือนกับพื้นฐานภายในเนี่ย มีแรงกระเพื่อมเคลื่อนไหวอยู่พอสมควรนะคะ คือถ้ามันจะมาแนวดิสนีย์แล้วพี่ออมคิดว่า fan service ต้องจัดเต็มแน่ๆ เราจะต้องได้เห็นเห็นพี่บี้ของพี่ออมนะคะ เปิดภาพพี่บี้ก่อน พี่บี้ต้องมานะคะ เพราะเพราะเราจะต้องแบบมา fulfill มา fulfill ที่เรมี่เนี่ยเขาได้กำกับสไปเดอร์แมนมาใช่ไหม เราต้องดึงมาเดานะคะ คือเขาน่าจะกลัวน้อยหน้า ดิสนีย์ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่พอสมควรนะคะ ในปีที่ผ่านมา เดาว่าเขาต้องจัดเต็มแน่บ๊อบเชเปกนะคะบลิงบอกว่า Professor X ต้องมาค่ะ นี่ฉันไม่อยากคาดหวัง Professor X เลยอะถ้าพี่บี้มาก็แบบ peak แล้วนะ แต่ถ้าแบบมีอะไรเกี่ยวกับ X-Men มานะคะ นี่คือแบบกรี๊ดแตกแหกมิตินะคะ <laughs> จัดมาเถอะค่ะ เพราะรู้สึกว่า เอ็ม ซี ยู เนี่ย เริ่มเงียบเหงานะ เริ่มไม่ไหวนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะ ใครยังอยู่บ้างนะคะ อ่ารายงานตัวตอกบัตรกันนิดหนึ่งนะคะ ขออภัยด้วยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ไอ้นี่เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพเลยนะคะ มันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้เมาส์เนอะมันเป็นเดือนเหือดแห้ง แต่คิดว่าตอนเนี้ยมันก็จะเริ่มแบบความคึกครื้นของของหนังอะไรต่างๆนะคะ หลังจากที่เรา เหี่ยวเฉาใช่ไหมคงต้องมีอะไรตื่นเต้นมากันอีก คุณกิติศักดิ์ยังอยู่นะคะ คิงเจก็ยังอยู่นะคะ แล้วพี่ยมต้อง thank นี่ด้วยนะคะอ่า thank superfan ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยคุณเจมส์นะคะ คุณบลู คุณยีมวิทจิบยู สายฟ้ามันโถแบงค์สเปอร์ โอโตโบสนะคะ แล้วก็คุณศิรวิทย์น่ารักมาก บางคนนี่ ติดตามมาสนับสนุนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณศิรวิทย์ ต้อง thank you จริงๆนะคะ ถ้าไม่มี superfan สปอนเซอร์อะไรพี่คงหายจากไปฮะเหือดหายนะคะ ดู Raised by Wolves หรือยังครับ ดูแล้วนะคะ รู้สึกมันแผ่วไปหน่อยนะ แต่ก็โอเคอะแต่รู้สึก production มันดู มันดูแพงน้อยลงอะบอกไม่ถูก แต่ยังชอบอยู่นะคะ เพราะยัง ชอบเรื่องราว ชอบไซไฟก็เลยคงจะต้องติดตามต่อไปนะคะ จะมี Star Wars Marvel ไหมครับ อยากเห็น Rocket Grogu คงยากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะปั้น เขาพยายามที่จะปั้น Star Wars อยู่ พี่อมรู้สึก ดึงคนให้กลับมา ตอนนี้ต้องเกาะอันนี้ไปก่อน เกาะเกาะโกรกุ เขาคงจะขายโกรกุไป ยาวๆนะคะ ในแง่มุมธุรกิจแล้วนี่โกรกุนี่น่าจะทำเงินให้ได้เป็นพันๆล้านนะคะ วิงบอกว่าห่างหนังเกาหลีไปนานมาก คือแบบปกติจะชอบจะจะจะลิ้นพันกัน จะชอบดูซีรีส์ฝรั่งมากกว่านะคะ แต่เกาหลีก็ดูบ้างนะคะ แต่ต้องอารมณ์มันต้องได้นะ เหลือพี่อมยังไม่ได้ดูอะไร Peaky Blinders มาจนครบยังอะ <laughs> Peaky Blinders น้องจอยก็เล่นด้วยนะ ใครยังไม่เคยดูไปดูนะคะ คุณโตโต้ถามว่า ผมว่าจะดูซีรีส์มาเวลของ Netflix มันเรียงไทำลายกันไหมครับพี่ออม ถ้าเป็นพี่ออม พี่ออมจะดู อ่า Daredevil ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปแบบไล่ไป ตามตามตามลำดับที่เขาฉายอ่ะ คุณคานินบอกดูโอซากยังครับ ยังไม่ได้หายใจเลยครับ ดูแล้วนะคะ แต่ขัดใจ พี่ออมว่ามันปล่อยเหมือนเดิมดีกว่า แล้วมันแบบเวลามันปล่อยอะไรแบบกักๆ แล้วพี่ออมจะรู้สึกขาดตอนมาก ไม่ค่อยอดทนนะคะ ที่แบบดูเป็น week week ได้ก็มีแค่ Game of Thrones กับซีรีส์มาเวลนะ อันอื่นส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ยพี่อมจะแบบรอได้ซ้ำรอให้มันฉายหมดแล้วค่อยไปดูนะคะ คุณ The Third Peacemaker เป็นยังไงบ้างครับนะคะ ใครได้ดู Peacemaker บ้าง พี่อมดูไปแค่สองตอนแล้วรอให้มันจบ ตอนนี้มันครบหมดยังอะคะ มันปิดซีซั่นยัง แต่สองตอนแล้วมันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ พักนะคะ ก็เลยพักนะคะ รอให้มันครบดูรวดเดียวเลยนะคะ มีคนบอกอีกสองตอนนะคะ เดี๋ยวพี่ออมรอดูให้มันจบก่อนนะคะ จะพูดถึงเรื่อง The Rock The Rock เพิ่งมีดราม่านะคะ คือเมืองนอกเขามีโจโรแกนเป็นเหมือนคนพอดแคสต์ พอดแคสต์คนดูเป็นแบบสิบสิบล้านอะแล้วก็โดนว่าเป็นการให้ข้อมูล fake news อย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย The Rock ก็แบบเอ้ยเราคุยกันได้นะโจโรแกน แล้วคนก็เลยมาว่า The Rock นะคะ ว่าโหรู้ไหมเนี่ยว่าโจโรแกนเป็นแบบไหน เคยพูดคำหยาบคำเหยียดคนผิวดำ แล้วอ่า The Rock ก็เลยออกมาขอโทษนะคะ แล้วคนก็เลยไปขุดของ The Rock ที่ The Rock เคยล้อเลียนคนเอเชีย เหยียดคน ข้ามเพศหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่อมดูแล้วก็ได้แต่ ถอนหายใจ ตอนนี้ดารานะคะ ต้องเตรียมรบนะคะ เมื่อวาน The Rock เนี่ยทวีตของตัวเองเยอะแยะเลยนะคะ ต้องมาดูต่อไปนะคะ แต่คิดว่า มันเป็นอย่างนี้ไปได้ไม่นานหรอก มันมันจะถึงจุดแตกหักนะคะ ตอนนี้พี่อมก็กินป๊อปคอร์นรอ เห็นป๊อปคอร์นข้างหลังไหมคะ นี่นะคะ เพิ่งไปซื้อมาวันนี้นะคะ ยังไม่ได้กินเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ว่าจะกินพรุ่งนี้นั่งดูหนังกับครอบครัวนะคะ คุณแบ็คพิงพิงบอกว่าหนังในหัวตอนนี้มีแต่หมอแปลกจริงๆนะ คือเนี่ยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะนั่งดูคลิปเก่าของตัวเอง พอลืมไปแล้วว่าพูดอะไรบ้าง ที่มันมีข่าวข่าวหลุดน่ะ หลุดว่าอะไรนะ อ่าบทหมอแปลกหลุดมาอะไรอย่างเงี้ย ลองไปฟังอีกทีดูซิมันจะแบบมันจะมีวี่แววใกล้ความจริงหรือเปล่า ตอนนี้พี่ออมสมองเสื่อมนะคะ ถ้าอะไรเกินสองวันนี้พี่ออมจำไม่ได้แล้วนะคะ เห็นข่าวว่าจะมีโจ๊กเกอร์สองหรือเปล่าครับนะคะ เขาก็อยากจะทำต่อเพราะว่า billion พันล้านนะคะ พันล้าน หนูยังไปย้อนดูอยู่พี่ออมคลิปเก่าๆนะคะ คิดถึงตอนมีแรงอ่ะ คือแบบความอยากดูหนัง ความอยากไปโรงหนังเนี่ยมันแบบ มันโคตรน้อยอ่ะ ขอบอกนะ ไอ้ที่ตื่นเต้นของ เอ็ม ซี ยู พี่ออมนะ มีแค่หมอแปลกนะ ยังมีข่าวอื่นๆมาแล้วก็แบบก็โอเคอ่ะ คือเหมือนกับแบบเรารับรู้แต่ว่ามันไม่มีความแบบตื่นเต้นอะไรเลย พี่ท้อ พี่ท้อภาคสี่ก็แบบเออ ก็ ก็อยากดูนะ แต่คือมันก็ That's it นึกออกใช่ไหม ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คือแผ่วลงมาก ดี ซี นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แล้วดาราก็ดราม่าพอกันนะคะ ดี ซี นอกจาก The Rock ก็มีเอสราอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเบื่อ เอสราอยู่ดีๆก็จะอัดจะฆ่านะคะ อืม <laughs> ไม่โดนไล่ออกแล้วนะคะอ่า Warner Brother ไม่ปืนไว ไม่เหมือนดิสนีย์เด้งไปเลยนะคะ ปิ้ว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  Live by the sword die by the sword นะคะ นี่แล้วจะบอกดราม่าปีหน้านะ The Flash Aquaman Amber Secret of Dumbledore ก็มีแต่ดราม่า Ant-Man and the Wasp ก็ดราม่านะคะ คือตัว Wasp เองบอกว่าไปประท้วงไง ไม่อยากให้คนมาบังคับฉีดนะคะ Black Panther ชรีก็รู้สึกว่าจะชวดมงนะคะ <laughs> เหมือนกับเขาจะแบบพยายามว่าใครคิดไม่เหมือนฉันนะคะ ไล่ออกให้หมดเลยนะคะ คุณอดอลเอเบิลก็บอกว่าสโนไวท์ก็มาม่าเออจริงว่ะ เยอะเนาะตายละ ไม่ได้ entertain แล้วนะคะ แต่คือเข้าใจแหละ บางคนก็แบบเจตนาดี เราต้องแบบเราต้อง aware ในทุกเรื่องนะคะ แต่ว่า oh my god พี่ออมยังไม่รู้ยังไม่ตื่นและยังไม่เบิกบานนะคะ ธรรมทัศน์ ดี ซี ดราม่าที่จะเอาซูเปอร์เกิร์ลแบทเกิร์ลมาแทนซูเปอร์แมนแบทแมนในทวิตเตอร์ตอนนั้นเดือดมากนะคะ แต่ ดี ซี เขาก็น่าสงสารไง มันยังไม่มีอะไรที่ work คือมันก็เข้าใจได้นะ คือลองนึกถึงถึงคนที่ชอบซูเปอร์แมนมากๆเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนโดนขัดแข้งขัดขามาตลอดนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็แบบเออจะเปลี่ยนเอาชายไปเป็นหญิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ ประเด็นของพี่ออมมันนะ หนังอะนะ ต่อให้มันมีดราม่าไม่มีดราม่านะ ถ้ามันเจ๋งจริงๆ คนก็ไม่อะไรมากหรอก ถ้าหนังมันดีนะ แต่ถ้าหนังออกมาแล้วมันแบบกลางๆถึงไม่ดีเนี่ย คนจะมาหั่น เพราะมันไม่สำเร็จไง คือถ้ามันประสบความสำเร็จนะ ต่อให้มีอะไรผิดพลาดคนก็แบบมองข้ามๆไปได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าครองใจคนดูได้หรือเปล่า อย่างสไปเดอร์แมนอย่างเงี้ย ครองใจคนดูได้ก็พันเจ็ดนะคะ Mortal Kombat เหมือนได้ยินว่าจะทำภาคต่อภาคแรกยังน่าเป็นห่วงภาคต่อจะไหว Mortal Kombat ครับ Mortal Kombat ดีหมายถึงว่าคนดูเยอะมากเลยนะในใน เอช บี โอ Max นะคะ คือบางทีเขาไม่สนหรอกว่าดีไม่ดี เขาอาจจะสนแค่ว่ามีคนดูเยอะไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันฉายในพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะคะ metric มันเริ่มเปลี่ยนไปนะคะทำให้การวัดค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควร ปกติของยุคโซเชียลทุกคนมีแพลตฟอร์มที่จะแสดงความคิดเห็นหลากหลาย มีฐานแฟนที่พร้อม support ความคิด เลยมีมาม่าใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันก็แค่เสพ พยายามอย่าอินตามนะคะเพื่อนก็พยายามจะไม่อินตามอยู่นะคะ แต่บางทีก็อดไม่ได้ เพราะว่าเขาดีไซน์มาให้เราแบบมีอารมณ์ร่วมอ่ะเขาดีไซน์ให้เราโกรธ เพราะถ้าเราโกรธเรามีอารมณ์โกรธแค้นอยากด่าแล้วเราจะแบบยิ่งคลิกยิ่ง retweet เขาก็ยิ่งได้เงินใช่ไหมล่ะ คือเขาดีไซน์มาอย่างนั้นก็ไม่โทษคนที่อินหรอกนะ เออ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งพี่ออมโดน strike ด้วย ที่แบบทำให้ระแวงไม่กล้าลง รีแอคชั่นน่ะ แล้วถ้าโดน strike เนี่ย ช่องปิดเลยนะ คือกลัวมากว่าช่องจะโดนลบ แต่ anyway that's life นะคะ <laughs> คลิปนี้ไปละ thank you ทุกคนนะคะ I love you ขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ดูนะคะ แค่มาแบบ แค่เข้ามาฟัง แค่เข้ามาใช้เวลาด้วยกันพี่ก็ดีใจมากแล้วนะคะ ขอบคุณสุดๆเลย แล้วใครที่แบบเออสนับสนุนมาทั้งเม้นทั้งกดไลค์ทั้งเป็น superfan ทั้งเป็นสปอนเซอร์ ให้ใจไปเลยค่ะ โอเวล love you นะคะ thank you บุยบุย